สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาชมวัดแล้วก็ชมตลาดริมน้ำวัดบางหัวเสือนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กันแค่นิดเดียวเองค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะพาดูจากใน Google Map ก่อนนะคะ เราก็จะเห็นว่าอยู่ในบริเวณเดียวกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงวัดบางหัวเสือเนี่ยค่ะ มีท่าเรือนะคะ ที่เราจะข้ามไปทางฝั่งพระประแดงได้ด้วย ก็ให้ได้เห็นบรรยากาศนะคะ ค่ะตรงบริเวณวัดบางหัวเสือนะคะ ก็จะมีตลาดริมน้ำมีท่าน้ำแล้วก็มีโรงเรียนวัดบางหัวเสือนะคะ พอเราผ่านประตูวัดเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะ วัดบางหัวเสือนะคะ พระอุโบสถเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสองชั้น ไปค่ะ จะพาชมนะคะ ด้านบนอันนี้คือเดินขึ้นมาแล้ว ก็จะได้เห็นภาพโดยรวมแบบนี้นะคะว่าที่ผนังนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูด้านในนะคะ ที่มี พระประธานนะคะที่สวยงามมากเลย ก็คือเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นแบบปูนปั้นสามมิตินะคะ ดูรอบๆค่ะ ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับพุทธประวัติ อันนี้เนี่ยเรามาตอนที่เขามีงานบวชนะคะ เขาก็จะเปิดไฟด้วย ก็ยิ่งทำให้ภาพเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อดูรอบๆแล้วนะคะ อย่าลืมกลับหลังหันมาดูนะคะ ว่าด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นภาพจิตรกรรมตอนไหน ก็คือเป็นตอนที่พระพุทธเจ้านะคะตรัสรู้เนี่ยค่ะ มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วย กราบพระรับพรนะคะ ใครที่ได้ดูได้ชมคลิปนี้ค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ส่วนอาคารที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหอพระไตรปิฎกอะค่ะ ที่วัดนี้นะคะ เขายังทำเป็นแบบที่เป็นแบบมีมีการหล่อน้ำอะค่ะ ก็คือมีน้ำอยู่รอบๆอะค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงปลาด้วย ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วคือตรงเนี้ยคืออะไรทำไมถึงมีน้ำ แล้วพอหันไปหันมานะคะ เราก็ได้พบกับป้ายนะคะ ก็ถึงบางอ้อเลยค่ะ ตรงนี้คือบริเวณที่เป็นมณฑปด้านหน้านะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ค่ะ แล้วก็จะพาไปชมที่ตลาดนะคะ ริมน้ำวัดบางหัวเสือ อันนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ สามารถแบบว่าซื้ออาหารมานั่งทานได้ค่ะ อยู่แบบว่าริมเขื่อนตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าที่ตลาดเนี่ยค่ะมีของกินของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผัดไทยหอยทอด แล้วก็ สาคู ข้าวเกรียบปากหม้อ โตเกียวไส้กรอกนะคะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน แล้วก็ข้าวยำแหนมกล้วยทอดไข่นกกระทา นะคะ ก็คือดูแล้วแบบว่าน่ากินมากเลยค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ มีสับปะรดทอดด้วยนะคะ มีขนมจีนน้ำยา มีป่า มีกะทินะคะ จัดไว้เป็นชุดๆให้เลยนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ลองมาชิมกันได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ทอดมันนะคะ อย่าลืมค่ะ ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนนะคะ ดูสีนะคะ แล้วก็วิธีการทำแบบว่า ร้อนๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ เนื้อละมุนเลยค่ะ ที่ตลาดริมน้ำวัดบางหัวเสือนะคะ จะเปิดเสาร์กับอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะจะมีดนตรีนะคะ สามารถที่จะแบบว่ามาร้องเพลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยค่ะ ที่พี่ป้าน้าอานะคะ มาร่วมกันร้องเพลงสนุกสนานทีเดียวเลยค่ะ ชมบรรยากาศค่ะ